โอเคครับก็กลับมาอยู่ในเกม Genshin กันต่อนะครับ ก็ วันนี้จะมีกิจกรรม
歩く。
ที่ชื่อว่า ไม่ได้ชื่อดิเป็นฉากที่2ก็จะมีแยกย่อยไปอีกนะครับ เป็นด่านฝ่าคลื่นยักษ์ทะเลเดือดนะครับ ก็จะ แมปก็จะอยู่ตรงนี้ เริ่มที่ตรงนี้ ก็ว้าไปตรงเกาะเริ่มต้นได้เลย โอเคก็จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปทาง จุดสตาร์ทของเรือ แล้วก็ทำการท้าทายครับ นี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยเราดูตรงไกด์สายลมเนี่ย มันจะมีบอกว่าหันหัวเรือไปทางไหน เราขอตั้งเรือก่อน ตั้งหัวเรือ ให้ตรงกับทางลมอ๋อเลย เอาไว้ แล้วขอรีนี่ก่อน โอเคเริ่มการท้าทาย ว่ามันแปลกๆนะ ไม่แปลกหรอก ก็แค่ขึ้นไปเก็บ แปลกตรงไหน แล้วก็เดินเรือต่อ พอรอตรงนี้ ตรงนี้คือจะล่อนต่อไปก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะล่อนต่อเพราะผมขี้เกียจ นั่งเรือแล้ว เฮ้ย ได้ไงวะ อ๋อ เฮ้ย เฉียดฉิวอ่ะ เฮ้ย ผมว่าด่านนี้มันไม่ยากเอาเรื่องอยู่นะ ยากอยู่ เอาเรื่องอยู่ เล่นลิ้น เล่นลิ้นเป็นว่าเล่นเลย อันนี้อ่ะ เอาใหม่นั่งเรือ แล้วก็ขึ้น โอเคได้เวลา ใช้เครื่องร่อนแล้ว เอา อันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ แต่ทำไมมันโชคดีนะ แล้วก็เส้นชัย อยู่ข้างหน้า กิกกี้มาเสือกอยู่แล้ว ขอเข้าเส้นชัยก่อน โอเคครับ ได้แต้ม 33,000 ก็ยากเอาเรื่องอยู่นะ ยากอยู่ แต่รางวัลที่ได้รับก็เหมือนเดิมครับ มีไพโมเจมแล้วอย่างแรก 30 เม็ด โมรา 30,000 แล้วก็โมรา 30,000 กับรวงข้าว 2 กับโมรา 30,000 แล้วก็ใบ XP ม่วง 3 ใบ โอเคครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนคลิปหน้า สวัสดีครับ